โชคชะตาของมนุษย์เราดีได้ด้วยศีลห้า ก็เป็นเรื่องที่มีความโชคดีสำหรับ ชนชาวไทยทุกท่านนะครับที่อยู่กับพุทธศาสนา เรามีหลักธรรมของพระพุทธเจ้าในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของโชคชะตาแต่ละคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่พ้นกับสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรง ได้พบความเป็นจริงนะครับเกี่ยวกับมนุษย์เรา เมื่อถ้าเราได้ทำความเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็นำเอามาปฏิบัติก็เป็นประโยชน์นะครับในชีวิตของตัวเราแล้วก็ชีวิตคนรอบข้างและครอบครัวนะครับ เราจะต้อง เรียกว่าต้องมีความเคร่งครัดนะครับเพราะว่าหลักพุทธธรรมที่ได้มาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจริงทุกข้อนะครับและเราก็สามารถพิสูจน์แล้วก็ปฏิบัตินะครับให้เกิดผลที่งดงามได้อย่างแท้จริง วันนี้ก็เลยได้มีอาจารย์ปราโมทย์ ปรีชามาศนะครับเข้ามาร่วมสนทนาด้วยสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านสินแส วันนี้เราจะต้องมาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับศีลกันสักหน่อยครับ จริงอยู่เรื่องศีลนี้ส่วนใหญ่ เราก็พอจะได้เข้าใจบ้างแล้วล่ะ แต่ที่นำมาคุยกันนี้เรามาเป็นการถ่ายทอดเพื่อจะทบทวน อะไรที่เราจะต้องเข้าใจร่วมกัน เพราะเราจะเห็นว่าทุกวันนี้นะท่านสินแส
ครับ
ศีลธรรมมีคนพูดเสมอว่าสังคมเรานี่ศีลธรรมเสื่อมลงมา
ครับ
ผมคิดว่าศีลธรรมไม่ได้เสื่อมหรอกครับ คนต่างหากที่เสื่อมเพราะไม่ได้เอาศีลเอาธรรมมาใช้ แต่ที่นี้คำพูดไปบอกว่าศีลเสื่อมหรือศาสนาเสื่อมมันไม่ใช่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากล่าวไปนั้นน่ะ เรากล่าวไปโดยที่ไม่เข้าใจเท่านั้นเองถ้าเราเข้าใจแล้วไม่ว่าศาสนาใดก็แล้วแต่สอนคนให้เป็นคนดีนะท่านสินแส
ใช่ครับ
ศาสนาพุทธนี่ไม่ใช่สอนคนให้เป็นคนดีอย่างเดียวนะ ยังสอนให้เราเป็นคนมีความเจริญ ก้าวหน้าในชีวิตมีความสุขในชีวิตรู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไรสุขคืออะไร ไม่จมปักอยู่กับความทุกข์หรือไม่ไปจมปักกับความสุขซะจนเกินเหตุ เพราะมันจะเกิดความทุกข์ที่ถาวรขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นทุกข์นั้นพระพุทธองค์ได้กล่าวไว้เสมอว่านั่นแหละ มนุษย์เราต้องพบเสมอ คำว่าศีลนี้จึงเป็นสิ่งที่กำหนด ให้เรารู้จักใช้ศีลนี้ หรือละเว้นจากศีลนี้อย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อท่านสินแสนำเอาเรื่องศีลห้าใช่ไหมครับท่าน ก็เป็นศีลที่เราปฏิบัติกัน ธรรมดาแล้วเป็นศีลของมนุษย์ที่ยกให้เป็นศีลของมนุษย์ก็เพราะว่าถ้ามนุษย์รักษาศีลห้าได้ คือละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งห้าข้อ และปฏิบัติในทางธรรมตรงกันข้าม ซึ่งก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจในศีลห้ามากขึ้น เมื่อเข้าใจมากขึ้นนี้การเป็นอยู่ของสังคมก็จะดีครับ เอาแค่ศีลห้านะท่านสินแสโลกสงบเลยล่ะ คุกตารางก็แทบจะไม่ค่อยจะมีแล้วล่ะ เพราะว่าไม่รู้จะมีคุกทำไม เพราะฉะนั้นโทษฐานทั้งหลายแหล่ที่ทำให้ผิดศีลผิดธรรมทั้งหลายแหล่นั้นนะก็เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์ เพราะฉะนั้นกรรมที่เกิดที่เราก่อขึ้นนั้น ที่เรียกว่ากายกรรมนะ วจีกรรม มโนกรรม สามอย่างนี้ครับท่านสินแส ทำให้เกิดทุกข์ทำให้เกิดความเดือดร้อนทำให้ สังคมทุกสังคมถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติในศีลในธรรม ไม่มีหลักธรรมมาคุ้มครองป้องกัน สังคมนั้นก็เป็นสังคมที่อยู่กันไม่มีสุข เพราะฉะนั้นทางท่านสินแส ลองพิจารณาที่ว่าโป๊ยยี่สี่เถียวของอาจารย์ที่ได้พิจารณามาโดยอิงหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาตลอดนั้นน่ะ ได้เคยนำสิ่งเหล่านี้กล่าวกับศิษย์ทั้งหลายหรือผู้ที่มาติดต่อดูโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านเคยเน้นถึงเรื่องศีลธรรมอย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหลักของโหราศาสตร์เมื่อเราพิจารณาแล้วเราก็จะเข้าใจถึงตัวบุคคล นะครับว่าผู้นั้นเนี่ยนะครับชีวิตเนี่ยเขาจะมีอุปนิสัยยังไงนะครับแล้วก็จะมีจังหวะชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นอะไรกับเขานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราพิจารณาด้วยหลักของศีลห้าแล้วเราก็จะเข้าใจได้ดีเลยนะครับว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมานะครับก็คือเรียกว่ารักชีวิตตัวเองรักผลปกป้องผลประโยชน์ตัวเองเป็นสำคัญนะครับโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสังคมหรือว่าคำนึงถึงผู้คนรอบข้างอะไรต่างๆนะครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยนะครับมีความสุขส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยในข้อแรกเนี่ยมันถึงบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์เบียดเบียนนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นข้อแรกที่เรียกว่าเหมือนกับการคบคนพาล นะครับถ้าเราตัดคำว่าไม่ดีออกไปเราก็จะพบแต่สิ่งดีๆนะครับเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับในศีลห้านั้นเนี่ยถ้าเราเองเนี่ยเรารู้จักไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปสร้างความเคืองแค้นนะครับให้กับใครที่ไหนแม้กระทั่งสัตว์ก็จริงนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องควรระมัดระวังเพราะฉะนั้นเรื่องของศีลห้าเนี่ยในข้อที่หนึ่งมันไม่เพียงแต่บุคคลเท่านั้นเองยังหมายถึงสัตว์ด้วยนะครับทุกอย่างเหมือนกับหมาเนี่ยเราเดินผ่านแล้วเราก็มันก็นอนของมันดีๆแต่ด้วยที่นิสัยเราเป็นคนละลานก็มักจะเป็นคนชอบเอาไม้ไปเฟี้ยงมันบ้างตีมันบ้างหมามันก็จดจำตัวเรานะครับมันก็เป็นเรื่องของก็เรียกว่า ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยความกดดันถึงสูงเนี่ยหมามันก็จะลอบกัดเราได้เช่นกันเพราะว่าคำว่าลอบกัดเนี่ยในที่นี้ก็คือว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้ต่อหน้าเราได้เขาก็ต้องหาทางทำลายเราแม้กระทั่งสัตว์ก็ยังคิดได้แค่นี้นะครับถ้ามนุษย์เราเนี่ยนะครับเข้าใจในศีลข้อแรกเนี่ยเราก็จะต้องไม่ทำเลยเพราะว่าแม้กระทั่งมนุษย์เราเนี่ยนะครับทุกๆคนก็รักชีวิตของตัวเองนะครับก็ไม่มีใครอยากจะเรียกว่าให้ใครมาเบียดเบียนนะครับคำว่าเบียดเบียนนี่ก็เหมือนกับการทำร้ายเหมือนกันนะครับไม่เพียงแต่ว่าจำเป็นจะต้องไปฆ่าเขาหรืออะไรคำว่าเบียดเบียนหรือทำให้เขาเองเนี่ยนะครับเกิดความก็เรียกไม่สงบสุขเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้ชีวิตเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรกันละนะฮะก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะฉะนั้นศีลในข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาจะต้องให้เราเองเนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าในโลกนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยใครๆก็รักชีวิตของตัวเองนะครับในผลประโยชน์ของตัวเองถ้าหากเราไปทำให้เขาเนี่ยนะครับเกิดความเรียกว่าเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นสิ่งไม่ราบรื่นเนี่ยเขาก็ย่อมที่จะเคืองแค้นกับตัวเราเมื่อนั้นแหละครับเรื่องราวก็จะตามมานะครับ อันนี้อาจารย์จะมีเสริมยังไงครับในศีลข้อแรกเนี่ยนะครับ
ครับศีลข้อแรกนี้เป็นศีลที่ก่อให้เกิดความสุขไม่ว่าจะทางใจทางกายและทางวาจา ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติในทางที่ดีที่ชอบเรียกว่าเรายังกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างท่านสินแสพูดไปนั้นน่ะไม่ว่าเราจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ทุกข์เกิดขึ้นกรรมมันเกิดขึ้น นั่นเพราะนั้นข้อนี้ที่บอกว่าทางพระบอกว่าเป็นข้อแรก คือเป็นข้อที่ ไม่ควรปฏิบัติและต้องหนีหลีกพ้นให้ได้ ในกรรมทั้งหลายแหละคือปาณาติปาตาเวรมณีสิกขา อันนี้แหละเป็นคำที่พระสอนและให้เราได้ท่องถึงแม้จะเป็นพระเป็นภาษาบาลีแต่ส่วนมากก็รู้กันอยู่ว่าการปานานั้นน่ะไม่ใช่ว่าฆ่าอย่างเดียวแม้แต่คิด แม้แต่อาฆาตมาตร้ายก็เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันครับ
ครับก็เรียกว่าในทางโหราศาสตร์หลักธรรมพยากรณ์นะครับถ้าบุคคลใดนะครับถ้ามีเขาเรียกว่าดวงชะตานั้นมีธาตุปีเกยเก็บใช้หรือว่าธาตุเพียงอิ่งหรือว่าจะเป็นธาตุเชียกัวนะครับธาตุเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นธาตุที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับอย่างเช่นธาตุเก็บใช้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่คิดแต่จะเอาเปรียบนะครับปีเกยก็แปลว่าอะไรครับเป็นคนที่เขาเรียกว่าแย่งชิงสิ่งของอะไรต่างๆนะครับค่าเสียกัวก็คือทำร้ายด้วยวิธีการต่างๆนะครับถ้าเพียงอิงก็คือขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเขาจะทำนะครับเพราะฉะนั้นในธาตุเหล่านี้เนี่ยถ้ามันมีอยู่ในดวงชะตาเรารู้ทันทีเลยตอนนี้เนี่ยนะครับทุกสรรพสิ่งมันก็มีทั้งดีมีทั้งร้ายนะครับบางอย่างก็เป็นเรื่องดีบางอย่างก็เป็นเรื่องร้ายมันก็ขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่ นะครับว่าของเรานั้นถ้าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไอ้คำว่าเก็บใช้นั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะสามารถที่จะสยบไอ้ความชั่วร้ายของโจรได้นะครับหรือถ้าเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่ก็เรียกว่าเป็นนักแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยเหมือนกับเป็นพมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อเพียงอิงเพียงอิงนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับช่วยเหลือนะครับผู้ที่ก็เรียกว่าด้อยโอกาสแต่ในมุมของเซียกัวอีกคำหนึ่งเซียกัวตัวนี้เนี่ยครับก็มักจะมีคนเรียนแล้วก็บอกว่าเออเซียกัวทำลายกัวไอ้ความหมายตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่าคนที่มีเซียกัวนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักกฎหมายนะครับเป็นผู้ที่ช่ำชองจะมีความเก่งกาจเรื่องกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำหน้าที่ในอาชีพเขาเนี่ยมีท่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความแม่นยำมีความเก่งกาจในเรื่องของคดีความเพราะฉะนั้นมันก็ทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งดีทั้งร้ายในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อประกอบขึ้นมาแล้วในดวงชะตานะเป็นยังไงนะครับอาจารย์ครับและในข้อที่สองเนี่ยคืออะไรนะครับ
ครับก่อนจะพูดถึงข้อที่สองนั้นขอเพิ่มในเรื่องของศีลข้อที่หนึ่ง ถ้าหากเราอยากจะให้ความสงบเกิดขึ้นได้ เราก็ควรจะเพิ่มความเมตตาธรรมในชีวิตของเราให้มากขึ้นเพื่อจะได้เกิดความเมตตาและเรื่องอื่นๆใดเกี่ยวกับเรื่องที่จะให้เกิดก่อกรรมในเรื่องของข้อหนึ่งก็จะผ่อนคลายไปได้ครับ ส่วนข้อที่สองนั้นคือเรื่องที่ต้องมีสัมมาอาชีพใช่ไหมถ้าไม่มีก็ควรจะต้องศึกษาหาความรู้ ธรรมดาแล้วเราไม่ควรจะไปขโมยหรือไปลักทรัพย์คนอื่นเขาซึ่งไม่ใช่ของเราอันนี้ก็เป็นโทษหนักพอสมควรนะครับท่านสินแส
ครับใช่ครับเพราะว่าสิ่งของเนี่ยของของใครใครก็รักทั้งสิ้นนะครับการที่เราจะไปลักขโมยของคนอื่นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องโตโดยเฉพาะเรื่องการคอร์รัปชันการคอร์รัปชันก็คือการที่เราเนี่ยเบียดบังเอาภาษีเนี่ยนะครับของราษฎรที่จ่ายให้กับรัฐเพื่อที่จะเอาไปบริหารบ้านเมืองให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองถ้าเราเนี่ยนะครับเอ่อคอร์รัปชันเมื่อไหร่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยคือเป็นการทำลายนะครับทำลายคนส่วนใหญ่ซึ่งบางครั้งเนี่ยคำว่าลักทรัพย์คนจะเข้าใจทั่วไปว่าเอาหยิบฉวย เล็กๆน้อยๆแต่มันรวมไปถึงการคอร์รัปชันด้วยนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ที่บางคนโกงกินเนี่ยนะครับทีนึงเนี่ยทำลายทำให้รัฐเนี่ยนะขาดรายได้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสร้างถนนนะครับโกงกินกินอีกกินปูนกินเหล็กต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ถนนเนี่ยนะครับพังทรุดไปได้ในเวลาอันสั้นหรือแม้แต่ข้าราชการตำรวจที่ดูแลเนี่ยนะครับคือเรียกว่าส่วยนะครับปล่อยให้รถเนี่ยไปวิ่งอันนี้ก็เป็นลักทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งมักจะไม่มีคนพูดถึงนะครับถ้าพูดถึงก็เพียงแต่เรื่องคิดว่าลักขโมยนั้นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่หมายถึงทำในสิ่งที่เรียกว่า เป็นเรื่องบาปหนักเนี่ยนะครับให้กับบ้านเมืองที่เป็นข้าราชการด้วยกันแล้วแล้วก็คิดแต่ตัวเองแล้วก็ลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆก็บาปเต็มทีนะครับนับภาษาอะไรกับสิ่งที่คุณกำลังจะสร้างบาปเนี่ยให้กับคนเนี่ยจำนวนมากๆกับสังคมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าในหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเราก็จะมีรู้เลยว่าคนคนนี้ดวงชะตาคนนี้เป็นคนที่ก็ได้ว่ามีเก็บใช้เก็บใช้ก็คืออะไรครับโกงกินนะครับหรือว่าจะมีเพียงอิงก็แปลว่าอะไรครับเพียงอิงนั้นก็แปลว่าอะไรฮะโกงงบประมาณต่างๆนะครับที่รัฐบาลเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วคุณก็ไปโกงนะครับเก็บใช้ก็คือเมื่อโครงการผ่านหรือว่าอนุมัติคุณก็เรียกว่าเงินทองใช้จ่ายเนี่ยไม่เป็นไปตามความสำคัญของเนื้องานมันนะครับอันนี้ก็สามารถจะรู้ได้เช่นกันนะครับในข้อที่สามเนี่ยอาจารย์ครับอาจารย์คิดว่าศีลในข้อที่สามเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกอะไรนะไม่
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีครับเรื่องเกี่ยวกับผิดในกามคำว่าผิดในกามนี้หมายความถึงเรื่องการที่เราไปล่วงเกินบุคคลอื่นซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามกับเราหรือจะเป็นเรียกว่าการที่จะไปมีชู้หรือการที่จะไปมีสัมพันธ์ทางเพศกับบุคคลที่เราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในทางด้านเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายหรือตามประเพณีวัฒนธรรมทั้งหลายอันนี้ก็เป็นการฝ่าฝืนสังคมทำให้เกิดเสื่อมเสียและเป็นคนที่ขาดความเชื่อถือได้ครับ
ครับ ครับก็แสดงว่าสิ่งที่เขารักเนี่ยของรักของหวงชาวบ้านเราก็ไปแย่งชิงนะครับหรือไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกขึ้นมานะครับการแตกแยกไม่เพียงแต่ว่าสามีภรรยาบางครั้งเนี่ยนะครับผู้ที่เราไปแย่งมาเนี่ยนะครับมันไปทำลายถึงเด็กอาจจะไม่ได้รับการศึกษาต่อเนื่องหรือว่าคนแก่ที่เขาดูแลอยู่วุ่นวายไปหมดแล้วครับเรื่องของสังคมเรื่องพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะกระทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามันไปกระทบนะครับรอบด้านเลยเพราะฉะนั้นการที่เราเองเนี่ยนะครับไปแย่งชิงของรักของชาวบ้านเขาหรือสิ่งที่บางครั้งเรารู้ว่าอ๋อเขารักหรือไม่รักอันนั้นก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเป็นสิ่งที่เขาจะต้องบริหารของเขาเองนะครับชีวิตคนเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดามันก็มีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันบ้างแต่เราไม่ควรที่จะต้องเข้าไปสอดแทรกหรือว่าไปแย่งชิงนะครับของรักของหวงเขามันเป็นเรื่องของสิ่งที่เขาสองคนก่อขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรื่องของกาเมเนี่ยนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็เกิดจากกิเลสตัณหาในตัวเรานะครับที่เราเองนั้นเนี่ยไม่รู้จักแยกแยะนะครับเลยทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะสังคมเรานั้นเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยวุ่นวายไปหมดนะครับก็เป็นเพราะว่าเราเองนั้นไม่เข้าใจแล้วก็หรือเข้าใจแต่เจตนาก็ต้องการที่ จะเป็นไปตามความลุ่มหลงของเรานะครับก็อันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ควร
เรียกว่ากิเลสนำไป
ครับ
สู่ที่เราจะรักจะหลงแต่ท่านสินแสอีกสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือยุคนี้เป็นยุคที่ว่าอินโนเวชันมันเจริญขึ้น
ครับ
การใช้มือถือสมาร์ทโฟนก็ดีการใช้ไอ้ไอ้สื่อต่างๆนี่ทำให้สิ่งที่เรารู้จักกันเร็วขึ้น
ครับ
แม้แต่เด็กวัยรุ่นก็รู้จักกันเร็วแล้วบางคนเป็นผู้ใหญ่แท้ๆมีความรู้มีการศึกษาหรือมีฐานะบางทียังหลงเลยแล้วทำให้เราผิดพลาดในความรักและถูกหลอกถูกต้มถูกอะไรต่ออะไรซึ่งเราได้ข่าวเสมอนี่แหละครับอย่างนี้ก็ถือว่าผิดทางด้านกาเมเหมือนกัน
ครับ ครับครับครับ
ทำให้เขาเสียทรัพย์ทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้เขาเสียเกี่ยวกับความเป็นสาวหรือไอ้ความบริสุทธิ์อันนี้ก็เป็นโทษอย่างหนึ่งในสังคมไม่นิยมและไม่ถือว่าท่านนั้นเป็นคนดีครับควรจะละเว้นเสีย
ใช่ครับ ครับ ในข้อที่สี่เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่พูดจากับกอกนะครับไม่มุ
มุสาวาทาเวรมณีครับ
มุสานะครับ
เป็นเรื่องของการใช้คำพูดคำจาเรียกว่า สี่คำพูด หนึ่งพูดโกหกสองพูดคำหยาบพูดสับปรับพูดแบบเพ้อเจ้อ อ่าสี่พูดโดยที่ว่า ให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้การพูดถ้าหากว่าและไม่รักษาคำพูดคือพูดเท็จ ถ้าเราพูดสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระเรียกว่าเพ้อเจ้อ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการพูดอะไรก็ตามเรายิ่งเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครองเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นหัวหน้างาน สำคัญที่สุดเป็นหัวหน้าหน่วยงานที่มีการปกครองคนส่วนมากส่วนใหญ่ การจะพูดจะจานั้นก็ต้องระวังที่สุด ยิ่งเราเป็นคนสาธารณะคือนักการเมืองนั้นอย่าลืมว่าคำพูดของคุณนั้นพูดออกไปแล้วถือเป็นคำสัจจะ เป็นคำพูดที่ต้องยึดถือได้ไม่ใช่เพ้อเจ้อหรือว่าพูดไปโดยขาดหลักการ อันนี้ต้องระวังครับเพราะยุคนี้เราจะเห็นว่าสื่อต่างๆนี่แหละทำให้เราได้รู้ไวว่าใครพูดอย่างไรก็เกิดเหตุเกิดเรื่องได้เหมือนกันท่านสินแส
ครับเรื่องของวาจาคำพูดเนี่ยนะครับในหลักโหราศาสตร์จีนก็ว่าเป็นคนที่ลักษณะคือเพียงอิ่งคำว่ามีเพียงอิ่งเนี่ยนะครับก็จะไปทำเรื่องของเซียวกัวเจซิงเก้าหนึ่งเซียวกัวก็คือการที่เราจะทำอะไรไปนะครับไอ้ธาตุเพียงอิ่งมีมากเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำพูดแสดงออกด้วยการที่เรียกว่าไม่เป็นไปอย่างที่เราทำนะครับการกระทำกับคำพูดนั้นมันคนละอย่างเลยคือเรียกว่าขัดกันนะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดได้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องของคำพูดวาจาคำพูดโดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าจะต้องสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับสังคมด้วยแล้วเนี่ยก็ยิ่งจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับแต่ก็อีกนะครับบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเสียสัตย์เพื่อชาตินะครับคำคำนี้ก็เคยมีแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปดูนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นโทษภัยอะไรหรือเปล่าบางครั้งจำเป็นต้องพูดบางครั้งเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าถ้าไม่ทำนะครับหรือว่าต้องบิดคำพูดที่เคยพูดมาเพราะสถานการณ์พาไปอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับเราก็เรียกว่าสรรพสิ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนั้นเนี่ยการพูดจาก็จะต้องยึดยึดมั่นในคำพูดที่เราเนี่ยพูดอะไรไปให้สัญญาอะไรไปเราก็ควรจะต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับแต่ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับถ้าไปเกี่ยวพันกับคนเยอะๆเราก็ต้องชั่งน้ำหนักเอานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากนะครับถ้าเราจะเอาเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับไม้บรรทัดขีดเส้นลงมาแล้วห้ามเลยอันนี้บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องเดือดร้อนนะครับบางอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราก็ไม่ราบรื่นได้
คนโบราณเขายังพูดนะท่านสินแส ถ้าเราก่อนจะพูดต้องคิดซะก่อนคิดให้ดี ถ้าพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายของเรานะท่านสินแส เพราะฉะนั้นสัจจะจะเกิดไม่เกิดก็ตามเมื่อเราพูดแล้วเรายึดมั่นในคำพูดความเชื่อถือเหล่านี้นะครับเชื่อถือยาวนานจนถึงในเรื่องลูกหลานของเราเขาจะรู้เราว่าเออพ่อเขานี่เป็นคนดีนะเป็นคนพูดมีสัจจะพูดจามีเหตุมีผลเพราะฉะนั้นการพูดใดๆก็ตามเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้เกิดสาระสำคัญสำคัญนะสมควรที่จะต้องคิดพิจารณาก่อนพูด เพราะมิฉะนั้นแล้วจะเกิดโทษอย่างแรงเลยนะครับ
ครับก็เรียกว่ายังไงก็ตั้งสติก่อนพูดนะครับเวลาจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ดวงชะตาของตามหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็บอกต้องมีคำว่าเจียกัวอยู่ด้วยนะครับคำว่าเจียกัวเนี่ยคือความถูกต้องนะครับทุกอย่างเนี่ยถ้ามีการไต่ตองนะฮะก็เรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรต่างๆนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่ทำนะครับถ้าทำได้ก็พูดไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็เรียกว่าต้องมีเจียกัวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งก็เรียกว่าในดวงชะตาจีนเนี่ยโหราศาสตร์จีนก็สามารถที่จะพิจารณาได้ในข้อสุดท้ายเนี่ยสำหรับศีลห้าเนี่ยการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยนะอาจารย์ เรื่องของการเรื่องของการเสพสุรามึนเมาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันมันกว้างขวางขนาดไหนครับ
เอ่อเรื่องของข้อห้านี้เนี่ยความจริงก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าสุราเมรยะมัชฌปมานี้เป็นการดื่มสุราซึ่งเป็นข้อห้ามของเพราะอะไร เพราะเมื่อดื่มแล้วก็จะเสียสติ หรือว่าขาดความยั้งคิดหรือว่าจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องเอ่อผิดพ้องหมองใจหรือเกิดทะเลาะวิวาทเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอารมณ์ใดๆก็ตามที่เกิดจากสิ่งที่มาบังคับประสาท คือสุรานี่จะบังคับสติจะบังคับประสาทเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าสุราไม่ดีก็ควรจะหลีกเลี่ยงและไม่ควรจะดื่มจนมากเกินไปจนถึงจะครองสติไม่อยู่ ถ้าจะทำบอกว่าเพื่อสังคมยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรู้มีสติอย่างที่ท่านสินแสยกตัวอย่างว่าสติเนี่ยไม่ว่าจะคำพูดไม่ว่าจะในห้าข้อเนี่ยสติเป็นตัวกำหนดเหมือนกัน งานของศีลนี้มันสำเร็จลุล่วงได้ก็ต่อเมื่อเรามีสติ เพราะว่าสุราอย่างเดียวไม่พอทุกวันนี้มีอย่างอื่นอีกนอกจากสุรามียาเสพติดอย่างอื่นด้วยไหม แล้วยังมีอะไรที่ยังถกเถียงกันอยู่นี่กัญชาแล้วก็กระท่อมหรืออะไรต่างๆนี่ ยังมีส่วนที่จะต้องแก้ไขอะไรบ้างในสังคมหรือจะต้องต้องให้มีอะไรหรือไม่มีอะไรยังถกเถียงกันยังไม่จบเลยท่านสินแส
ครับก็เรียกว่าในหลักโหราศาสตร์จีนนั้นเนี่ยนะครับเราจะดูว่าบุคคลคนนี้เนี่ยนะครับนิยมในเรื่องของสิ่งมึนเมาต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่ามีธาตุราศีจออยู่ด้วยราศีจอตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ทำลายเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าระเบียบประเพณีอันอันดีงามนะครับทำสร้างความเสื่อมให้กับตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าจอคำนี้เนี่ยข้างในมันมีคำว่าธาตุทองอยู่ด้วยนะครับก็เรียกว่าชีวิตเนี่ยเราก็เรียกว่าติดเสพติดในสิ่งมึนเมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหล้ายา นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของสตรีก็ตามนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็สามารถที่จะพิจารณารู้ได้คราวนี้มันอยู่ในลักษณะของปีเกิด เดือนเกิดวันเกิดหรือยามเกิดนั้นเนี่ยเราก็สามารถมาพิจารณาได้อีกเช่นกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงจังหวะอะไรนะยังไงเพราะฉะนั้นมันไม่เกินความสามารถของหลักโหราศาสตร์จีนนะครับเมื่อเราเข้าใจในหลักของเอาศีลห้าเนี่ยมาพิจารณาร่วมกับหลักโหราศาสตร์แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เรานั้นเนี่ยนะครับอะไรเป็นเป็นโทษเป็นภัยนะอะไรที่เป็นบาปเคราะห์นะครับและบาปเคราะห์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นยังไงแล้วเราจะแก้ไขยังไงนี่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าการนำเอาหลักพุทธธรรมมาเพื่อที่จะมาพิจารณาเป็นตรรกะในวิธีคิดเนี่ยเราก็จะหาทางออกให้กับผู้ที่เกิดปัญหาชีวิตนะครับโดยเฉพาะเรื่องศีลห้าเป็นสิ่งที่เรียกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่กับมันอยู่ด้วยความก็เรียกว่ามีสติแล้วก็ยึดมั่นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ